สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้นะครับผมมีเครื่องเป็น Macbook Pro นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สิบสาม นิ้วนะครับ โมเดลเป็น เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับ เครื่องปี สองพันสิบสี่ นะครับผมก็เครื่องนี้จะเป็นสเปค แรม แปด กิกนะครับ Storage จะอยู่ที่ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิกนะครับ ก็เครื่องนี้เนี่ยส่งเข้ามารายการเครื่อง เอ่อเปิดติดนะครับ แต่ว่าพัดลมก็จะหมุนหมุนรอบที่สูงสุดแล้วก็ตัดดับลงมานะครับ แล้วพอเรากดเปิดก็จะเป็น loop เดิมนะครับ ตัวภาพหน้าจอหรือแสง backlight ก็ไม่ทำงานนะครับ ก็ลองทำการแกะเครื่องเช็คดูนะครับ เพราะว่าในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ มีลายช็อตอยู่ก็คือลาย สาม วี สาม เอส ศูนย์ นะครับ จะเป็นชุดลายไฟหลัง on นะครับ ที่ทำให้เครื่องตัวนี้มันเปิดไม่ติดนะครับ ก็อันนี้เป็นหน้าตาบอร์ดอะไหล่นะครับ หรือว่าจริงๆหน้าตาเครื่องนี้ก็แบบนี้แหละนะครับ เบอร์บอร์ดจะเป็น แปดสองศูนย์ นะครับ สามสี่เจ็ดหก นะครับผม ก็อันนี้จุดที่ช็อตนะครับ จะเจอตรงบริเวณตัว ชิป audio นะครับ ก็จะมีกาวก็ต้องแกะกาวออกนะครับ ก็จะมีพวก ตัวซีรอบๆนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวชิป sound card เองนะครับที่ช็อต แต่ว่าหลังจากที่เรายกเปลี่ยนตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีอาการเพิ่มเติมอยู่นะครับ ก็คือ ลายไฟ สามโวลต์มันออกไม่เต็มนะครับ มันออกอยู่แค่ หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง สองจุดห้า นะครับ ซึ่งมันมันไม่พอที่จะ boost ตัว สามโวลต์ เอส ศูนย์ เนี่ยให้ติดขึ้นมาได้นะครับ จุดที่แก้ไขเพิ่มเติมอีกก็คือในส่วนของชิปตัว Enable นะครับ Enable ตัว สาม วี สาม เอส ศูนย์ นะครับ ก็จะได้รับไฟตัว สาม วี สาม เอส ห้า เข้ามาด้วยนะครับ จากตรงนี้นะครับ สาม วี สาม เอส ห้า เข้ามา แล้วก็มา Enable ตัว สาม วี สาม เอส ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็แก้ไขเรียบร้อย ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ตัวนี้จบงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีเครื่อง MacBook นะครับ อาการเปิดไม่ติดเนี่ยก็สามารถส่งไว้ทางร้าน Smile IT Service ตรวจเช็คซ่อมหรือแก้ไขให้ได้นะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปขอฝากร้านไปด้วยนะครับ ตอนนี้ร้านมี สิบ สาขาแล้ว ลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมลูกค้าสามารถเข้าหน้าเว็บไซต์นะครับ แอดไลน์มาหรือว่าทักแฟนเพจ Facebook เข้ามาเลยแล้วก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ